สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างง่ายๆกันค่ะ วันนี้เนี่ยเรามากับเมนูพิซซ่าคัพค่ะเพื่อนๆ สูตรที่เราจะทำวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายวัตถุดิบเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบในการทำพิซซ่าคัพของเราในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะต้องประกอบไปด้วยขนมปังค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆจะใช้เป็นขนมปังมีขอบ ขนมปังตัดขอบ ขนมปังขาวหรือว่าขนมปังโฮลวีตก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ เบคอนค่ะ ไส้กรอกชีสแล้วก็ซอสนะคะ ซึ่งตัวซอสพิซซ่าเนี่ยเราเคยทำคลิปลงไปแล้วเพื่อนๆสามารถย้อนดูได้ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรให้มันยุ่งยาก อยากใช้เวลาทำน้อยๆ ก็นี่เลยค่ะ เป็นซอสมะเขือเทศ ผสมกับออริกาโนนะคะ เราก็จะได้เป็นซอสพิซซ่าสูตรง่ายๆแล้วนะคะ ก็วัตถุดิบก็มีเพียงเท่านี้ เราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของอะไรเลย ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆทำมากทำน้อยอยากใส่อะไรมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาขนมปังของเราเนี่ยมารีดให้เป็นแผ่นบางๆเลย เพราะว่าเราอยากให้อารมณ์เหมือนความรู้สึกรับประทานเป็นพิซซ่าแบบบางกรอบนะคะ เราก็ต้องรีดให้เขาบางๆค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่มีไม้นวดแป้งไม้รีดแป้งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้มือกดบี้เอาได้เลยนะ เพราะว่าบางบ้านก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้มีอุปกรณ์ทำขนมหรือว่าทำอาหารครบขนาดนั้นก็ใช้ใช้มือได้เลยง่ายๆ บี้ให้เขาแบนๆนั่นแหละ แล้วพอเรารีดจนเขาแบนเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เอาเขามากดลง อันนี้เราจะใช้เป็นพิมพ์ อ่า สแตนเลส นะคะ ก็กดลงไปให้เขามีลักษณะคล้ายๆกับถ้วย แต่ว่าถ้าใครไม่มีถ้วยพิมพ์แบบนี้ เพื่อนๆสามารถใช้อะไรก็ได้ที่สามารถเข้าเตาอบได้ แล้วก็ทนความร้อนที่มีลักษณะเป็นถ้วยๆนะคะ จะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ก็ได้นะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน พอเรากดลงเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาของตัวฐานพิซซ่าของเราแบบนี้ที่เป็นคัพแบบนี้นะคะ เราก็จะนำเขาเข้าเตาอบค่ะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ใช้ไฟบนล่างพัดลม แล้วก็ใช้เวลาอบ สิบ นาทีค่ะ ก็ในระหว่างที่เรากำลังอบ ตัวถ้วยของเราเนี่ย เราก็จะมาหั่นเครื่องต่างๆเตรียมไว้ก่อนนะ วันนี้เราก็จะทำเป็นง่าหน้าที่แบบง่ายๆเลย ก็จะมีเบคอน มีแฮเอ่อ มีเบคอน มีไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีชีสแค่นั้นเอง เบคอนเนี่ยเราก็เอาเขามาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดแบบเล็กๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเล็กมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาอบโดนความร้อนอะไรเงี้ย เขาจะหดหายไปหมดเลยนะคะ ก็ ชิ้นขนาดกำลังพอดีแล้วกัน ส่วนไส้กรอกนะคะ เราก็จะหั่นเขาเป็นแว่นๆค่ะ ไส้กรอกเราก็ไม่หั่นเล็กมากอีกเหมือนกันนะ เดี๋ยวมันจะพอเวลาไส้กรอกโดนความร้อนมากๆ มันจะกลายเป็นว่ามันจะด้านนะคะ ถ้าหากว่าเราหั่นชิ้นเล็กไปนะ อย่างที่บอกตอนแรกเลยนะว่าเพื่อนๆสามารถทำหน้าอะไรก็ได้ จะใส่เป็นซีฟู้ดก็ได้ ฮาวายเอียนก็ได้ จะใส่สับปะรดลงไป ใส่พริกหยวกใส่อะไรก็ได้ เอาตามที่เรารู้สึกว่าเรามีวัตถุดิบอะนะคะ พอเราหั่นเครื่องเรียบร้อยแล้วขนมปังของเราก็ ร้อนอ่าอบจนครบเวลาพอดีแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีความกรอบๆแต่ว่าไม่ได้กรอบมากนะ เราจะไม่กรอบ เราจะไม่อบให้เขากรอบเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวเราพอเราเอาเข้าอบอีกทีเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะไหม้นะคะ เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พักเขาเอาไว้ให้อุ่นลงเล็กน้อยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เอาซอสมาทาได้เลย ซอสของเราวันนี้ไม่ใช่ซอสพิซซ่าซะทีเดียวนะ มันจะเป็นซอสมะเขือเทศที่ผสมกับออริกาโน เพราะว่าตัวซอสพิซซ่าที่เราเคยทำไปเนี่ยมันหมดแล้วเราก็ยังไม่ได้ขึ้นซอสใหม่นะคะ ก็เลย ใช้เป็นสูตรที่ง่ายๆไปก่อนนะ เราก็เอาซอสเนี่ยมาทาลงไปบนขนมปังได้เลยนะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย แต่ว่าก็อย่าใส่ให้มันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะแฉะนะคะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะโรยชีสลงไปก่อน ข้อดีของการทำพิซซ่าหรือว่าอะไรก็ตามที่คล้ายๆพิซซ่าทำกินเองเนี่ย ข้อดีของเขานะก็คือเราสามารถใส่อะไรก็ได้ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เลย เราชอบกินชีสเราก็จะใส่ชีสเยอะๆก็ได้ บางคนเขาก็ไม่ได้เอาชีสรองก้นแบบนี้นะ เขาเอาชีสไว้โรยหน้า แต่เราเนี่ยมันเป็น คนที่แบบ ชอบอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยชอบชีส ชอบของมันๆ เค็มๆ เลี่ยนๆ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นนะเราก็ตามด้วยหน้าต่างๆของเรานะคะ เราก็จะใส่เป็นไส้กรอก ใส่ไส้กรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยเบคอนโปะลงไปเลยค่ะ เนี่ยเราสามารถใส่ทุกอย่างให้แน่นได้เลยนะคะ จริงพิซซ่าคัพเนี่ยมันจะเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอามากินเป็นอาหารเช้าให้เด็กๆก็ได้ ใส่ข้าวกล่องให้เด็กๆกินก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าทำให้เด็กๆเนี่ยก็ควรจะมีผัก มากขึ้นไปหน่อยนะคะ อย่างเช่นแบบเพื่อนๆจะใส่เป็นข้าวโพดก็ได้ พริกหยวกก็ได้ พริกหวานก็ได้นะคะ เพื่อให้เด็กๆได้มีความได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนอะนะคะ แต่ว่าของพวกนี้ก็รับประทานเยอะก็ไม่ดีนะ เขาก็จะมี โซเดียมมีอะไรค่อนข้างสูงอะนะคะ พอเราโรยหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็โปะทับด้วยชีสอีกหนึ่งชั้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาเข้าอบค่ะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิสูงที่สุดของเตาอบที่เรามีนะคะ แล้วก็เราจะใช้เป็นไฟบนล่างพัดลมนะ อบจนกว่าชีสจะละลาย แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีความเกรียมๆเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถกำหนดเวลาให้ได้จริงๆ เพราะว่าเตาอบของแต่ละบ้านก็มีอุณหภูมิสูงสุดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างวันนี้เราอบ สองร้อยสามสิบ องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ หก นาทีเขาก็จะเบิร์นแบบนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าเตาอบของเพื่อนๆมีความที่แบบว่าร้อนมากกว่านี้ก็อาจจะต้องเพิ่มลดเวลามากกว่านี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะได้เป็นพิซซ่าคัพง่ายๆแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ เราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ